สวัสดีค่ะครูสองและอีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะคะที่ขาดไม่ได้เลยคนนี้ขาดคนนี้ไม่ได้เลยนะคะนั่นคือพี่ต้นค่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่ต้นด้วยค่ะ โอ้โห เป็นยังไง ความหล่ออย่างใกล้ชิดที่เราคอยมานานอ่านะคะก็สวัสดีนะคะพี่ต้นสวัสดีค่ะพี่บี้ค่ะแล้วเรามาถามพี่ต้นกันก่อนเลยดีกว่านะคะว่า อ๋อไม่ยังไม่มาอาวุธอาวุธค่ะ น่ารักอ่ะใช่น่ารักอ่ะ
ครับ
ค่ะ ให้พี่บี้ทักทายแฟนคลับหน่อยดีกว่าค่ะ
สวัสดีแฟนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
โอ้โห อ่ะพี่ต้นคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะที่พี่ต้นได้แบบทุ่มเททำมาแบบเป็นปีๆเลยแล้ววันนี้ได้ออกสู่สายตาทุกคนแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ดีใจครับ แล้วก็หายเหนื่อยอย่างเงี้ยนะฮะคือแบบพอทำเสร็จแล้ว feedback ดีมากนะครับ ตั้งแต่ทั้งมีคนมาบอกผมเอง ทั้งเราได้เห็นในอินเทอร์เน็ตเองก็ตามนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจมากๆฮะก็รู้สึกว่าเอออย่างบี้เองพลอยเองที่ไปเล่น แล้วก็มีคนชื่นชมเขาชอบเขาในความเป็นครูสองครูแอนอะไรเงี้ยเราก็เออเราก็ยิ่งดีใจครับ
แล้วมาถึงฟากพระเอกของเราบ้างดีกว่า
ครับ
ทราบมาว่าเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพี่บี้เลย
ครับ
ค่ะพี่บี้รู้สึกยังไงบ้างได้เห็นแบบตัวเองในจอเงินครั้งแรก
ครับ
อ่า
เอ่อ เอ้ย จอเงินหรือจอแก้ว
จอ
จอเงินเออใช่
จอเงิน
ลืมแล้วผมตื่นเต้นนิดนึงนะตื่นเต้นก็ดีใจมากคุณเจมาว่า เพราะว่าผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยในชีวิตว่าครั้งหนึ่งผมจะได้เล่นหนัง คือผมเคยเคยเล่นรักจับใจแต่ว่านั่นคือละครเวที แล้วกล้องเนี่ยไปจับแล้วไปฉายในหนัง แต่นี่คือหนังครั้งแรกของชีวิต แล้วร่วมงานกับ จี ดี เอช แล้วร่วมงานกับพระเอ่อผู้กำกับรักโรแมนติกแบบนี้ ดูมันผมดูวันแรกวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมใช่ไหมฮะวันวันกาล่ารู้สึกว่าเดินออกมาจากโรงแล้ว วันนั้นเดินออกมาจากโรงประมาณสักสี่ทุ่มกว่าๆห้าทุ่มนอนตีสามผมว่ามัวจะกด feedback อยู่ feedback คิดถึงวิทยากดอยู่อย่างเงี้ยทั้งคืน แล้วผมคิดว่าทุกๆคนที่ได้ดูคิดถึงวิทยาเนี่ยออกจากโรงไปแล้วต้องได้รับความสุขความคิดถึงเหมือนกับที่เราได้รับแน่นอนครับ
โอ้โหสุดยอดเมื่อกี้ได้สอบถามมาแล้วว่าทุกคนตอบว่าดูมาแล้ว
ครับ อ่า
น่ารักไหมอ่ะ อ๋อแล้วภาพยนตร์ก็เข้าไปตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ใช่
ครับ
สำหรับ feedback ค่ะ feedback สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกนะฮะคือ คนชอบกันเยอะมากครับ คนชอบกันเยอะมาก มีทั้งมาบอกว่าอุ้ยครูสองน่ารักอย่างเงี้ยพี่บี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เด็กๆน่ารักนะครับ
อ่า
ได้ทั้งสนุกประทับใจอะไรอย่างเงี้ย
ครับของผมได้รับ feedback คือมีคนมาเจอผมเนี่ยว่าไอ้ยสวัสดีวิทยา บอกไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
เป็นชื่อหรือเปล่าไม่ใช่
แกไม่ได้ไปดู ไปดูเดี๋ยวนี้เลยแหม
เพราะว่าในเรื่องชื่อ อ่านะคะแล้วระหว่างอันนี้เนี่ยเป็นคำถามที่ไม่ทราบว่าทีมงานเป็นคนเขียนหรือว่าสาวๆด้านล่างส่งขึ้นมา
ใช่ ครับ
เขาถามว่าระหว่างการถ่ายทำเนี่ย
ครับ
คิดถึงวิทยาพี่ แอบรู้สึกคิดถึงใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
เอ้ ยพิธีกรเขียนเองหรือเปล่า
เอ้ย
ดูไดอารี่แล้วต้องเป็นตัวละครแหมต้องนึกถึงเออจินตนาการตามตัวละครเขาเขียนยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้
อืม อ๋อ
ย
คิดถึงตัวละครนี้
โอ้เกือบตาย ครับ
จัดว่าน่ารักมากนะคะสำหรับทั้งผู้กำกับแล้วก็นักแสดงนำนะคะคุณครูสองของเรานี่เองนะคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้นะคะก็คือหลายคนได้ไปดูมาแล้วส่วนทุกใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยตอมเชื่อว่าคุณครูสองเนี่ยในเรื่องจะต้องน่ารักกว่าที่มายืนอยู่ตรงนี้อีกหลาย ๆ เท่าเลยแน่ ๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ โอ้ผมว่าครับ
อ่านะคะแล้วก็ทีมงานของคิดถึงวิทยาเนี่ยไม่ได้มากันมือเปล่านะคะมีเกมมาให้พวกเราตรงนี้เล่นด้วยกันด้วยเรียกได้ว่าใครเนี่ยร่วมเล่นเกมกับเราจะได้ขึ้นมากระทบไหล่คุณครูสองนี้เลยอย่างใกล้ชิดเลยนะคะอ่าเตรียมตัวกันให้พร้อมเรามาเริ่มกันที่เกมแรกดีกว่านะคะชื่อเกมว่าใครคิดถึงมากกว่ากันอ่าเกมนี้นะคะง่ายๆเลยใครที่มีตั๋วหนังคิดถึงวิทยายาวที่สุดอ่าหยิบขึ้นมาเลยวันนี้เท่านั้นนะคะแล้วก็ของ
อ่า
เอส เอ็ม เอ็กซ์ เท่านั้นด้วยอ่า รวมแก๊งกันมาได้เลยค่ะยาวที่สุดยาวที่สุดอ่า
เออ โอ้โหยาวอ่ะ
โอ้
ยังยังอ่ะ ไหนใครมีตัวยาวที่สุดครับ
ยาวที่สุดยาวที่สุด
อ๋อ
ขึ้นมาเลยนะคะบนเวทีเลย สะกิดคนข้างๆก็ได้ค่ะขอรวมหน่อย
นั่น
หกใบแล้วหนึ่งคนขึ้นเลยค่ะขึ้นบนเวทีเลยค่ะ
กี่ใบล่ะได้กี่ใบ มาเล ย
กี่ใบคะกี่ใบคะ สองใบรวมมาอีกค่ะให้มากกว่าหกค่ะให้มากกว่าหก
เออ สองใบอยู่เงียบๆอยู่เงียบๆ
สิบใบ
สิบใบ
ใบมาแล้ว
สิบใบมาหกใบอยู่เงียบๆ ขอบคุณหกใบนะครับ อ่าสิบใบมา
ใครมีมากกว่าสิบคะใครให้มากกว่าสิบคะ
สิบ สิบใบ สิบห้านะครับ สิบสิบอ๋อไม่มีไม่มี อ๋อ แหมคุณพี่สิบใบใจตกเลย
ใครมีมากกว่าสิบใบคะ
ใครมากกว่าสิบใบครับ อุ้ยให้พี่เขาเหอะดูหน้าตาพี่แกมาไกล
อ่ะขอเชิญขึ้นมาเลยค่ะสิบใบของเรา
เชิญครับ อ่า
สัมภาษณ์ชื่อกันหน่อยดีกว่า
แหม หน้าตาแบบนี้อยู่ภาคเหนือแน่นอนเลยอะ
ชื่ออะไรคะ พี่วันค่ะ ดูมาแล้วใช่ไหมคะ ดูมาแล้วค่ะ ประทับใจอะไรฉากไหนของพี่บี้ที่สุด
ฉาก ทุกฉากที่เป็นพี่บี้เลยค่ะ
โอ้โห แฟนคลับ วันจีอ่า ขึ้นมาขนาดนี้แล้วไม่ได้ลงไปมือเปล่าแน่นอนนะคะ เพราะว่าพี่บี้และพี่ต้นนะคะ ก็มีเสื้อยืดและโปสเตอร์นะคะ พร้อมลายเซ็นสดๆตรงนี้เลยของคิดถึงวิทยานะคะ มอบให้กับคุณพี่อะไรนะคะ พี่วัน พี่วันเลยค่ะ ไดอารี่ด้วยอ่า Teacher's Diary อันนี้ตั้งใจ ร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะ
เอาไมค์คืนมาไมค์ไม่ให้
มีลายเซ็นด้วยอ่ะถ่ายภาพร่วมกัน โห นี่คืออิจฉา
คนข้างล่างโหอะไรเมื่อกี้
อ่า
เออ
อิจฉาอ่ะเหรอ อ๋อ อ่ะ เรายังมีอีกเกมหนึ่ง
ครับ
เกมเมื่อกี้ใช้จำนวน เกมต่อไปใช้ความเร็วอ่า
อ่า
แน่นอนว่าใครที่ได้ไปดูมาแล้ว ตั้งใจฟังคำถามนะคะ
ครับ
เมื่อไหร่ที่อะตอมอ่านคำถามจบ รีบยกมือเลย รบกวนพี่ต้นกับพี่บี้ช่วยดูด้วยนะคะ ว่าใครยกเป็นคนแรก
ได้ครับ
นะคะ
เราเลือกกี่ตัวครับ
คนค่ะคนคน
อ๋อคนคนผมตกใจ
คนเดียวเท่านั้นค่ะ คนเดียวเท่านั้นนะคะคำถามคือ
ครับ
ในเรื่องคิดถึงวิทยา พี่บี้หรือครูสองของเราเนี่ย แขนหักข้างไหนคะ
เออ
ดูทันไหมคะครูสอง
เมื่อกี้เมื่อกี้คำถามยังถามไม่จบแล้วแค้นยกไปแล้วครับ ผมว่าให้ให้จับติ่งหูก่อนแล้วกันนะ
อ่าจับติ่งหูก่อนจับติ่งหูก่อน
ติ่งหูนะแล้วผมเนี่ย อะไรนะ เออตาฉันมองเห็นกว้าง ไม่ต้องเป็นห่วง
เอานะเอาอีกทีนะคะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
นี่คนนี้น้องคนนี้ผมเห็น บอกแล้วตาฉันกว้างฉันมองได้แค่นี้
โอ้โห อ่า สาวน้อยคนนี้มีนามว่า
ครับ
น้องวิว
น้องวิว
น้องวิวดูมาแล้วใช่ไหม อ่า ภาพเอ่อคำถามนี้คือคนที่ไปดูเนี่ยจำได้ว่าพระเอกแขนหักก็คือจำได้แค่นั้นแต่ว่าต้องเป็นแฟนคลับตัวจริงจริงๆที่จะรู้ว่า ครูสองแขนหักข้างไหน และคำถามยังหมดเท่านั้น
ใช่ ครับ
ตรงเฝือกของคุณครูสองเขียนว่าอะไรจ๊ะ
ห้ามหันไปมองข้างหลัง ห้ามห้ามหันไปมองข้างหลังเลย เอาเอาแขนก่อน ข้างขวาครับ แล้วเขียนว่าอะไรบ้าง
ครูสองเก่งที่สุด เจ๋ง
เดี๋ยวก่อน
อะไรสักอย่าง
อะไรนะ ขอไม่ใช่ขอแค่โปสเตอร์สิ่งที่แกขึ้นมาแกได้แค่โปสเตอร์
ครึ่งราคาไงครึ่งราคาตอบได้แค่คำถามเดียว อีกคำถามหนึ่งเขียนว่าอะไร
เขียนว่าอะไรครับ
สองจ้าบที่สุด
<laughs> จำได้ทางด้านขวา เดี๋ยว เอาโปสเตอร์ไปก็เลยกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูใครใครตอบได้อันโปสเตอร์ครับผม
อ่ารับโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นเลย
ถ่ายรูปกันหน่อย
อ่า
ถ่ายรูปด้วยกันกับความพ่ายแพ้
เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งท่านนะคะเตรียมตัวไว้เลย
อะไรอ่ะ นี่ ไปเลยนะตอบผิดไปเลยนะ
พร้อมนะ
คนตอบผิดมาก่อนคนตอบถูกไม่จูบปากเลยเหรอ
เอาสิเอาสิ
ครับ
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
ใครครับพี่ต้นครับให้พี่ต้นเลือกดีกว่าครับพี่ต้นมีสายตากว้างไกลไม่ทันครับขออีกทีครับ
ขออีกทีถ้าจับหูก่อนนะคะ
พี่ต้นเลือกนะครับ
นับให้แล้วกัน
อ้าวผมเลือกก็ได้สายตาผมกว้างไกล
นับให้นะ
ครับ
หนึ่งสอง
แน่
ยังยังครับหนึ่งสองสาม
อ่า อ่าเนี่ย ผมชอบเสียงมือเนี่ยช้าแต่เสียง
อย่าอย่าอย่าเลี้ยวมองก่อนนะคะอย่าเลี้ยวมองก่อนนะคะ
อะไรครับ ทางนี้มองแต่ไม่เลือก
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเก๋ค่ะครูเก๋ค่ะ
ครูเก๋
เป็นครูค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นครูจริงๆใช่ไหมคะ
อ๋อลืมบอกไป
เป็นครูจริงๆค่ะรับราชการครู
อ๋อ
เป็นเป็นเอ่อสอนวิชาอะไรครับ
อ่าภูมิศาสตร์ค่ะ
โอ้โหสอนภูมิศาสตร์ต้องรู้แน่เลยว่าแขนเขียนว่าอะไรบ้าง
ซึ่งเกี่ยวกันมากด้วยเพราะฉะนั้นแขนของพี่บี้เขียน
ครับ
เอาคำพูดใช่ไหมคะถ้าเป็นสัญลักษณ์เนี่ยเป็นดาว
ค่ะ โอ้โห
แต่ถ้าเป็นคำพูดก็จะประมาณว่าครูสองเจ๋งมาก
ถูกต้องไหมคะพี่บี้
มีอีกครับมีอีกครับต้องตอบให้หมด
พร้อมไหมพร้อมไหมคะ
ทูน่าอะไรนะทูน่า ฮีโร่ของทูน่า
อีกอันนึงอันสุดท้ายครับ ห้ามใบ้ห้ามใบ้
นอหนูกอขอคองอ
อะไรนะ อะไรนะครับก่อนอะไรนะครับอันสุดท้ายเลยครับ
กอขอคองอมีจอจานหรือเปล่าไม่รู้
มีไหมจอจานเอาไหมเอาจอจานไว้เอาหรือไม่เอาครับ ข้างล่างหลอกได้เต็มที่ครับ
กอไก่ขอไข่คอควายงองูค่ะ
พี่ต้นเฉลยครับว่าถูกไหมและมีอะไรซ่อนอยู่ใต้เฝือกหรือเปล่า
ถูกต้องครับถูกต้อง
รับของรางวัลก่อนนะคะ
รางวัลไม่ได้นะคนเมื่อกี้เอาโปสเตอร์ไปแล้ว
เรายังมีไดอารี่อ่าเสื้อยืดนะคะ โปสเตอร์ก็ยังมา อ่า อ่า
ครับ
แฟนตัวจริงจริงๆนะคะอุ้ยครูสองกับครูเลยนะคะ โห เข้ากันเนาะครูสองครูเอ๋ อ่ะมาถึงเกมสุดท้ายของเราดีกว่า เอ๊ะทำไมชื่อเกมเดียวกันกับเกมแรกเลย ใครคิดถึงมากกว่ากัน แต่เกมนี้อ่ามีความพิเศษอยู่ขอให้พี่ต้นกับพี่บี้ช่วยกันเลือกสาวผู้โชคดีขึ้นมาสามท่านค่ะ
ครับ
ร่วมเล่นเกมของเราวันนี้
สามท่าน อะไรครับ เมื่อกี้เขาบอกสาวผู้โชคดีแกเป็นผู้ชาย อ๋อเป็นเป็นหนุ่มก็ได้เหรอครับ
หนุ่มก็ได้ค่ะ
อ่ะมีสิทธิ์แล้ว
<laughs> พี่บี้ชอบใครที่สุดเดี๋ยวทีมงานใช่ค่ะ
อ๋อเลือกสามคนใช่ไหมฮะ
เลือกสามคน
เอางี้ จับติ่งหูเหมือนเดิมนะครับ ผมจะแบ่งคนที่นั่งอยู่เนี่ยเอาหนึ่งคนแล้วคนที่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยเอาหนึ่งคนคนที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยเอาหนึ่งคน เริ่มจากคนที่นั่งก่อนนะครับจับติ่งหูนะฮะและนับหนึ่งสองสามครับ
ฮะหนึ่งสองสาม
อ่าขอขออีกทีครับเมื่อกี้มองไม่ทันหนึ่งสองสามครับ อ่ะคนนี้ครับนั่งหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักมา เอานะครับคนยืนนะครับฝั่งนี้นะครับหนึ่งสองสามครับ อ่ะอ่ะเอาคุณเอาพี่เสื้อชมพูนี่มา เออเออโบกมือ อะไร เขาเขาเขาพูดอะไร อ่ะคราวนี้นะครับฝั่งทางด้านขวามือของคุณนะครับหนึ่งสองสามยก อ่ะคนนี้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 เอออยู่นี่เออ
เอาล่ะ
ครับ
ขึ้นมาโดยไม่รู้ชะตากรรมตัวเองเลยว่ามาทำอะไร
เออครับ
ใช่ไหมสำหรับเกมนี้
ใช่ ครับ
สัมภาษณ์ชื่อก่อนดีกว่า
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
อีตาค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อสายหมอกค่ะ
สายหมอก เอาล่ะ
ครับ
เกมนี้ คือ ไม่มีอะไรมากขอแค่พลังจากกระบังลมที่ ใครมีพลังปอด พลังกระบังลมที่ยาวที่สุด แค่พูดคำว่า คิดถึงวิทยา ให้นานที่สุด คนนั้นรับไปเลยค่ะของรางวัลเซตสุดท้ายนะคะ จากพี่บี้และพี่ต้นนะคะ
ครับ
พร้อมนะคะ
ใครเริ่มก่อนครับใครเริ่มก่อน อ่ะ
หรือว่าจะเอาพร้อมกันเลย แล้วจับตากันดูว่าใครที่เสียงดับเป็นคนแรก
จะมีคนโกงกันสิ
อ่า งั้นทีมงานค่ะจับเวลาด้วยนะคะ จับเวลาด้วยนะคะ จับเวลาด้วยนะคะ พร้อมนะสำหรับพี่คนแรกนะคะ หนึ่ง สองเฮ้ยหายใจก่อนหายใจก่อนเย้ยัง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 หายใจก่อนหายใจก่อนหายใจก่อน ฮึบต้องฮึบลมเยอะๆฮึบลมเยอะๆนะหนึ่งสองสาม
คิดถึงวิทยา
สิบแปดวินาทีค่ะ โอ้โห มีริมฝีปากสั่นเล็กๆ ค่ะ เอาล่ะ พี่สายหมอกนะคะ พร้อมนะคะ หายใจลึกๆนะคะ ตื่นเต้น ฮึบฮึบก่อนฮึบฮึบหนึ่ง สอง สาม
คิดถึงวิทยายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้
เมื่อกี้แผ่นสะดุดเมื่อกี้แผ่นสะดุด
ไม่มีครั้งที่สอง แผ่นสะดุดแล้วคราวห้ามสะดุดนะครั้งนี้ คิดถึงวิทยานะเมื่อกี้คิดถึงวิทยา ยา ให้โอกาสอีกครั้งเดียวนะ อารมณ์ไม่ได้ดีเหมือนหน้าตา
เอานะ หนึ่ง สอง สาม
คิดถึงวิทยา
การเบ่งหายใจก่อน
ผมให้โอกาสครั้งสุดท้ายนะ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายจริงๆนะคิดถึงวิทยานะครับ
คิดถึงวิทยา
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ต้องบอกวินาทีก็ได้แกเอารางวัลไปเถอะ อยากให้จริงๆครับอ่ะ
ยี่สิบวินาทีค่ะ
ยี่สิบครับ ไอ้คนหนึ่งคนหนึ่ง
เห็นนะคะฮึบค่ะฮึบฮึบ หนึ่ง สอง สาม
คิดถึงวิทยา
ขับนี้ก็แพ้เลย โอ้โห เท่าไหร่ครับ
สำหรับสาวคนสุดท้ายนะคะเก้าวินาทีค่ะ
ครับ โอ้โห
พอพี่บี้แย่ใช่ไหมพอพี่บี้แย่ใช่ไหม
ตัวก็ใหญ่นะไม่น่าปอดเล็กเลย ครับ
เอาละค่ะ เราก็ได้ผู้โชคดีและผู้ชนะของเรานะคะ
ครับ
พี่สายหมอกนั่นเอง ยี่สิบ วินาทีนะคะ รับของรางวัลเซตสุดท้ายของเราไปเลย
ผู้แพ้สองคนไปยืนตรงนู้น เออ ขอบคุณครับ
ก็หนูทำมาจากเรื่อง ค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ก็加油นะคะ我爱你。
เสียเสีย ครับ ใช่รู้เพราะมาจากเมืองจีนเพราะว่าเมื่อกี้คิดถึงวิทยาพูดยากครับ
อ่า สองสาวสองสาว เดี๋ยวกลับไปร้องไห้รับโปสเตอร์หน่อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
คิดถึงวิทยานะครับ ขอบคุณครับ
นะคะก็สุดท้ายนี้นะคะก่อนจากกันไปก็ขอให้พี่ต้นกับพี่บี้นะคะ ฝากอะไรถึงภาพยนตร์คิดถึงวิทยาหน่อยค่ะ เริ่มจากพี่ต้นก่อนเลยค่ะ
ครับก็เข้าฉายแล้วนะสี่วันก็ เชื่อว่าใครหลายๆคนที่ได้ดูแล้วก็น่าจะสนุกประทับใจครับก็ ฝากบอกคนอื่นๆด้วยแล้วกันนะฮะถ้าใครคิดถึงใครก็ชวนกันไปดูนะครับดูกันได้อีกนะครับหลายๆรอบเลย
ค่ะพระเอกของเราบ้างพี่บี้
ครับก็ตอนนี้พวกเราก็รวมยอดกันอยู่นะครับรวมยอดคิดถึงวิทยานะครับก็ฝากไปไปดูกันเยอะๆนะครับเราไม่รู้ว่าเราจะได้กี่ล้านนะครับแต่ว่าในเรื่องพระเอกหัวล้านแน่นอนนะฮะ ผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ ต้องการไปดูหนังที่หนังรักโรแมนติกมีความอิ่มความซึ้งความสุขความคิดถึงนะครับคิดถึงวิทยาคือคำตอบครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่บี้แล้วก็พี่ต้นมากเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะ แต่ว่า แฟนคลับนะคะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่บี้กับพี่ต้นเนี่ยจะตั้งโต๊ะแจกลายเซ็นตรงนี้ เพราะงั้น สามสิบ คนแรกนะคะ ตั้งแถวรอได้เลยสำหรับแฟนคลับนะคะใครอยากใกล้ชิดกับพี่บี้นะคะ และก็อย่าลืมนะคะ ต้องขอฝากความคิดถึงให้กับทุกคนอย่าพลาดนะคะ ทุกโรงภาพยนตร์แล้ววันนี้นะคะ